สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงผักหวานไข่มดแดงครับ วันนี้มาในรูปแบบแกงอีสานอร่อยมากครับ วัตถุดิบหลักก็มีไข่มดแดง ผักหวาน และก็มีฟักทองล้วนแล้วแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ เริ่มกันเลยครับ พริกขี้หนูแดง พริกขี้หนูแห้ง และใบมะกรูดครับ โขลกให้ละเอียดพอประมาณ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงและตะไคร้ครับ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย หรือตามชอบได้เลยครับ โขลกไปจนละเอียดประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ตั้งน้ำได้เลย พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปครับ เดือดอีกครั้งก็ใส่ฟักทองลงไปครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สุกยากที่สุดสำหรับวันนี้ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าและน้ำปลาครับ ต้มไปเรื่อยๆจนฟักทองเริ่มจะสุก ก็ใส่ผักหวานลงไปครับ วันนี้เราใช้ผักหวานป่าครับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง ฟักทองสุกและผักหวานเริ่มสลด เราก็ใส่ไข่มดแดงลงไปครับ ไข่มดแดงเจอน้ำเดือดๆแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ใส่ใบแมงลักและต้นหอมตามชอบ พอผักสลดก็ปิดเตาตักเสิร์ฟได้ครับ สำหรับท่านที่ไม่ทานปลาร้าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ จะใส่กะปิแทนหรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้ครับ ประโยชน์ของใบและยอดผักหวานครับ ป้องกันโรคเบาหวาน มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็ง และอีกมากมาย ที่สำคัญที่สุดคืออร่อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ